สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ สมพรก็จะพาเพื่อนๆมากินองุ่นเขียวไร้เม็ดนะคะ นี่เลยได้มานะคะ ลูกๆซื้อมาฝากนะคะองุ่นเขียวไร้เม็ด จะมีรสชาติหวานมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ ลูกก็ซื้ออะไรๆมาทำกินกันนะคะ ก็มีองุ่นเขียวมาฝากแม่ด้วยนะคะ วันนี้สมพรก็จะมาพูดถึงสรรพคุณขององุ่นเขียวกันนะคะองุ่นเขียวนี้นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายๆอย่างเลย แล้วก็ยังช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนมากนะคะก็จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ มะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็มะเร็งเต้านมนะคะ โรคหลอดเลือดหัวใจนะคะองุ่นเขียวนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายๆอย่างเลย ลูกสีเขียวแบบนี้นะคะ ลูกกลมๆอันนี้นะคะ ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีรสชาติหวานแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายๆอย่างเลยนะคะองุ่นเขียวนี้นะคะก็เป็นองุ่นที่มีราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ ก็นำประโยชน์สรรพคุณขององุ่นเขียวนะคะ มาบอกให้เพื่อนๆได้รับฟังถึงสรรพคุณนะคะ แล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยใช้เป็นยาบำรุงเลือด ช่วยบำรุงเพิ่มกำลัง ช่วยลดระดับความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดไขมันในเลือดได้ด้วย แล้วก็ยังช่วยลดการเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ช่วยต้านทานโรคมะเร็ง ช่วยแก้หัวใจเต้นผิดปกตินะคะ ประโยชน์มีดีหลายๆอย่างเลยนะคะสำหรับองุ่นเขียวไร้เม็ดนี้นะคะ น่ากินมากๆ แล้วก็จะมีรสชาติที่หวานมากๆเลยนะคะ หวานกว่าองุ่นแบบที่เราเคยกินนะคะ นี่ไม่มีเม็ดด้วยนะคะ เนื้อขององุ่นเขียวไร้เมล็ดนะคะ จะออกแข็งๆแล้วก็จะใสๆนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีประโยชน์นะคะ ช่วยรักษาอาการตับแล้วก็ดีเสื่อมสมรรถภาพนะคะ หรือทำงานไม่ดีนะคะ ก็ช่วยบำรุงรักษาเอ็นแล้วก็กระดูก ผลองุ่นเขียวนะคะ มีประโยชน์ช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง นี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆขององุ่นเขียวไร้เม็ดนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ ส่วนคลิปหน้านะคะ สมพรจะมีผลไม้หรือพืชผักสมุนไพรชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ